สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูหวาน เป็นเวรขายของที่สหกรณ์โรงเรียนนะคะครูหวานจะเป็นเวร ขายของสหกรณ์ทุกๆวันจันทร์หรือวันไหนที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษนะคะใดๆก็คืออยู่สหกรณ์อยู่แล้วนะคะเนาะวันนี้ครูหวานก็ไปได้มาอันนี้ทุกคน หมึกกรุบค่ะแต่ว่ามีสีแดงด้วยนะ แต่ว่าฉันบ่กล้ากินสีแดงทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมสีส้มดูนะทุกคน ในนี้มีทั้งหมด6ซอง 50 กรัมนะทุกคนนะครูหวานน่ะคือจะบอกว่า เด็กนักเรียนโรงเรียนคุณครูน้ำหวานน่ะซื้อกินดีมากทุกคนซื้อมาแบบ ท่านลองซื้อมาแบบหลายลังมากทุกคนขายหมดแล้วนะคะล่าสุดคือขายหมดแล้วซื้อมาประมาณ 4-5 ลังนี่แหละ นะคะล่าสุดขายหมดแล้ว นะคะ เอามาดูกันทุกคน มี6ซองจริงไหม นะคะเนี่ยเอามานับก่อน 1 2 3 4 5 6เอาทุกคน6ซองจริงๆทุกคนเขาบอกว่า สีแดงนักเรียนบอกว่าเผ็ดมากค่ะคุณครูค่ะเผ็ดมากค่ะคุณครูสีส้มจะอร่อยกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองชิม สีส้มก่อน ทุกคนฉันจะกระจายตุ้มๆต่อมๆทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมโรงเรียนครูหวานเป็นอะไรที่แบบ number one ข้างๆไม่ใช่ข้างๆหรอกติดโรงเรียนก็คือโรงพยาบาลมหาราชทุกคน ฉันจะได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดแม้กระทั่งเวลาฉันสอน อ่ะ หมึกกรุบ มาทุกคน พอไหมมันฉีกได้ไหม โอ้นี่ไงทุกคนมันมีที่ฉีกนี่ทุกคนเราจะต้องฉีกให้ตรงนะ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวสิ ทุกคน มันเป็นแบบนี้ข้างใน ทุกคนกินมาล่าออกมาเลยโอ๊ย เดี๋ยวข้องใจ ทุกคนมันเป็นชิ้นเล็กๆกลมกล่อม เค็มนิดๆ ฟิลคล้ายๆแบบ คล้ายๆหมึกแบบเขาเรียกหมึกเยลลี่อ่ะหมึกกรอบอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเชิงหมึกกรอบนะทุกคนมันจะนุ่มกว่า มันจะนุ่มกว่า หมึกกรอบ โอ๊ยไม่ถอดเหล็กด้วยทุกคนกินไปเลย แต่มันก็เคี้ยวได้แหละเพราะว่ามันไม่แข็ง อีกทีนึง แต่เผ็ดอยู่นะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินผักเผ็ดมากอ่ะ อันเนี้ยกินได้ มันเป็นหม่าล่า มันแสบอะทุกคน นะคะ ก็ถือว่า โดยรวมแล้ว ไม่เผ็ดมาก แต่แสบลิ้นอะ ตอนนี้รู้สึกชาลิ้นมากเลยทุกคน อร่อย อร่อยอยู่ แต่มันก็จะรู้สึก แสบๆ เผ็ดๆ ชาๆ มันต้องการน้ำทุกคน นะ ใดๆแล้วคือ สหกรณ์ของฉันคือทำการตลาดได้ดีมาก เมื่อเด็กกินเผ็ดแล้ว เด็กจะต้องกลับมาซื้อน้ำเปล่าที่สหกรณ์กินนะคะ อันนี้คือการตลาดของคุณน้ำหวานนะ ที่โรงเรียนของคุณน้ำหวานนะคะทุกคน แต่ก็แอบแซวนะแบบอันนี้มันเผ็ดมากนะ เธอกินแล้วเธอจะต้องกลับมาซื้อน้ำแน่นอนนะทุกคน เด็กๆก็จะบอกว่า ใช่ค่ะคุณครู บางคนก็ใช่ค่ะคุณน้าคนสวย บางคนก็ ใช่ค่ะคุณป้าหน้าฉันมันดูแก่มากเลยเรียกฉันป้า นะทุกคน เอาตรงๆคือ เต็ม10ให้9แล้วกัน แต่แสบลิ้นมากเลยแสบแสบแสบข้างในอ่ะ มันแสบแบบชาๆหม่าล่า เพราะว่าขวานนะเป็นคนที่ไม่ชอบกินหม่าล่า มีความรู้สึกว่ามันฉุน มันฉุนเครื่องเทศแล้วมันก็เผ็ดแล้วมันก็แสบ แต่ว่า วันเนี้ยอยากซื้อมาลองชิม อยากซื้อมารีวิว ว่ามันจะเป็นยังไง เห็นแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ทำ YouTube อะทุกคนเขาซื้อมารีวิวกัน แล้วก็เจอใน TikTok ด้วยนะคะ โอเค สีส้มพอได้ แต่ว่าสีแดงขวดไม่กล้าจับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นรสเผ็ดจัดจ้านมากทุกคน ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อร่อยได้อยู่ค่ะนะคะ ไม่เผ็ดมาก บ๊ายบาย หมึกกรุบ กรุบกรุบ 1ซองมี6ชิ้น สีส้มทานได้ ทานได้ แต่ถ้าห่อที่2มาก็คือ วิ่ง วิ่งไปหาน้ำนะทุกคนนะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ